เมื่อคืนนั่งกินเบียร์เมียทักมาบอกนกกระจอกเทศออกมาหากิน เข้ามาในบ้านเราตัวหนึ่งเข้าไปดูทำไมลีสำลีหมาไม่เห่าไม่ใช่ไหนได้มันนกกระจอกเทศมันเป็นรถ
อืม อืม
แม่เมียจำได้ว่าสมัยก่อนเราเคยเอานกกระจอกเทศมาใครก็รู้นกกระจอกเทศที่นะครับในที่มาของเราก็คือความหมายของเราคืออะไร
อ่า อืม
Ducati Multistrada นะ
ใช่
ต้องขอย้ำเลยนะเพื่อนๆในวันนี้นะคือไม่ที่ได้ Multistrada 1,200นะต้องย้ำวงเล็บด้วยนะข้างหลังคืออะไรรู้ป่ะ
ครับ
Enduro
Enduro
ต้องย้ำเพื่อนๆนะที่ผมให้เพื่อนๆมาชมมาฟังแล้วมาดูในวันนี้นะคือ Enduro หายากมาก ในตลาดตอนนี้ไม่มีขาย
พูดเป็นเล่น
แต่ Sax เรื่องกิน ไปไหนจ๊ะ เดี๋ยวตีกอล์ฟนะ
<laughs> เอาลืมอะไรเปล่า
ฮะ
ลืมอะไรเปล่า
ต้องชอบบิ๊กไบค์สนใจฮาร์เลย์พิเตอร์คนที่เท่ไม่เกเรเหมือนใครถึงขี้ดียังเท่โปรดจงจำไว้รูปหล่อกล้ามใหญ่ใส่ใจคือเราเกรดพรีเมียมร้านอื่นไม่เคยสนราคาข้างถนนทุกคนรู้ดีของแต่งมากมายทั้งตัวรถและสตรีเมียสองพี่ก็มีจะเมียสี่พี่ต้องตาย
วุ่นวายกันจริง
ทำคลิปที่ท้องกิน Sax มารู้ทำกินเลยครับ เกือบลืมไปแล้ว ไม่ได้ท้องนานไม่บอกลืมอะไรเปล่าตกใจเลยคิดว่าจะไปได้ป่ะเอาไปได้เว้ย
<laughs>
เพื่อนดูดีนี่
อ่ะเดี๋ยวแผ่นให้เพื่อนๆดูเลย
เพื่อนอาจจะไม่เคยดูคลิปก่อนที่เราไปเอาสีแดงมานะ
อืม
นี่นกกระจอกเทศ นกยักษ์ หลุดออกมาแม่ ไฟหน้าสปอตไลท์นะเพื่อนๆคือเอาง่ายๆอ่ะที่เราวันนี้นะเพื่อนคือ ตอนนี้เชื่ออยู่ต้องมีคนอยากได้ตัว touring ขนาดใหญ่ต้องบอกเลยว่าเป็น touring ขนาดใหญ่นะ
เหมือนขับแท่นเหมือนขับแท่นอะไรสักอย่าง
ขึ้นไปนั่งเหมือนคล้ายเหมือนเป็นแบบเดี๋ยวให้เพื่อนดูมุมกันอ่ะใช่ป่ะเบิร์ดถ่ายข้างหลังนี้แล้วก็ถ่ายข้างหน้านี้ถ่ายตอนให้ดูตรงเนี้ย ให้เพื่อนดูอ่ะขยับกันมาแล้วถ่ายตรงเนี้ยอ่ะอย่างเงี้ย คือเวลาเรานั่งอ่ะ เอาง่ายๆนะมันเหมือนเป็น Star Wars อ่ะ มันเหมือนว่ามันไม่ได้ขับรถอ่ะ มันแบบ มันแล้วเหมือนว่าเป็นควบคุมอะไรบางอย่างอ่ะ คือเอาง่ายๆนะเพื่อนคันนี้นะ ถ้าเพื่อนๆมีส่วนสูงที่เตี้ยกว่า170นะ เพื่อนๆอย่าซื้อนะ ผมบอกเลย ตังค์ผมก็อยากได้นะ แต่ผมอยากให้เพื่อนๆปลอดภัยมากกว่า ผมบอกเพื่อนๆเลยนะว่า เพื่อนๆอาจจะ ถึงกับเขาเรียกว่าหน้าหงายได้หรืออาจจะโดนรถทับได้
โอ้
<laughs> อาจจะพลิกซ้ายพลิกขวาได้นะ
ถ้าพละกำลังไม่ถึงนี้ อย่าเล่นกับมัน
เราไม่ใช่ว่าเอ้ยสักแต่ว่าคงแต่ว่าขายไม่ใช่โอ้โหนะ
เออ
มันใหญ่มากมันสูงด้วย
ใช่
ถ้าจะเพื่อนดูดีมันสูงเวลา
ดูดิ
นี่ถ้า Enduro ล้อมันจะเป็นแบบว่าไอ้ขายแบบ ล้อวิบาก
อ่า
มันจะเป็นแบบว่าลุยได้ คือเข้าป่ารถคันอื่นแบบ ล้อธรรมดาล้อเรียบๆไปได้ไปไม่ได้แต่เราไปได้อ่ะ
ใช่
คาระดับรถเป็นล้านโห
อืม
นี่ปั๊มบน นะสายถัก การ์ดแฮนด์ไฟ crash bar มา ไงพวกน้ำมัน ปิ๊บ2ใบโหโคตรเท่
ดูโซ่ก็รู้แล้วว่าโอ้โหยังไหม้อยู่เลย
นะ กิฟครับคันนี้ไม่นิวดูมาดูหน้าจอไม่วิ่งแค่ 20,000 กว่าท่อด้วยใช่
ไหม้ทุกอย่างเก็บ ท่อด้วยนะ ท่ออะไร ท่อคาร์บวิก
คาร์โบวิกนะครับ โอ้ถังเส้นครับอันนี้
ใช่อก
โอ้
เบลอ
ใช่ดีชอบ โอ้เป็นเพลท
ฝาถัง
นี่ฝาถังนี่ดูนี่ย่อนี่เป็นไง
ดูไม้ นี่อะไร
โอ้อ้าวกุญแจไง
แจ
จะสองดอกชิปเชิบครบนี่กดตรงนี้ นี่วุดเลยไง
นี่
โคตร โคตรปะล่ะ
วิ่งอะไร
ไม้ 25,000ไง ไม่น้อยเนี่ยเอากระตั้งค้างลงก่อน
อ่า
นะเตะหลัง
อ่า
ยกไปฟงปุ๊บถ้าจะล้ม
โห
ถ้าจะล้มมาครับ
ถ้าจะล้มทำไง
ตายอ่ะ ไม่เป็นไร
โชว์พิงกับตัวไว้
โอ้ นะเพื่อนดูนะ
ทักษะมันต้องมีนะ ไม่ให้งูปลามาครับไม่ได้นะมันทับตายเลยนะ
ตายแน่นอนบอกเลย
โอ้ย ดูดิ คันโคตรใหญ่อ่ะเพื่อนๆ โอ้ คันใหญ่จริงๆ เดี๋ยวน้ำหนักนี่ไม่ต้องพูดถึง แล้วเพื่อนๆ ใหญ่โตมากๆโอ้ยยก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  โชว์สมรรถนะ แหม่ <laughs> ยังไม่สะใจยังไม่สะใจ เบาเว้ยเบาเว้ยหมาเว้ย เอ้ยเบา หมาเข้าไปเลยอะ
ได้ครับ
<laughs> โอ้ย
เป็นรถคันใหญ่ที่เวลาขึ้นไปขี่แล้ว ไม่รู้สึกกลัว เพราะอะไรไม่รู้
อืม
เพราะว่ามัน
มันต้องมั่นคงอะเนอะ
หรือว่ารถมันรู้สึกว่ารถมันดี
โอ้
นะเขารู้สึกนะว่ารถคันนี้มันดีนะคือรถคันนี้คือแบบมันดีอ่ะมันเลยรู้สึกแบบ เวลา เข้าใจผมเลยนะตอนขึ้นไปคล่อมรู้สึกกลัวเฮ้ยขี่ได้วะแบบว่ามันจะพิ้ววะแต่เวลาขี่จริงๆแล้วโหเพื่อนๆผิวจัด
อืม เมื่อกี้ขับหมาเขาเลยหมาตัวใจ
เฮ้ยดูมันเป็น touring Ducati ที่แบบว่าไอ้นี่เลยนะเบิร์ต
อืม
ที่แบบว่ามันมีเสน่ห์ตรงเสียงอ่ะ โอ้ยหนัก
เออหนัก
นี่ไม่หนัก มันสูง
หนักใหญ่
เพื่อน ผมไม่รู้จะพูดว่าไงนะถ้าเพื่อนอยากเล่น Ducati ที่ไม่เหมือนใครตามสไตล์และขี่บนท้องถนนเลยเห็นมาแบบเยี่ยวนกยักษ์มาเลยนะต้อง
อืม
Enduro ต้อง Multistrada และแม่งต้องเน้นว่าเป็น Enduro ด้วยเพื่อนเพราะมันสุดยอดนะและเพื่อนหาตลาดตอนนี้เพื่อนไม่มีแน่นอนนะผมตอนนั้นผมมาผมขายราคาเท่าไหร่วันนี้เขาขายราคาเดิม
เท่านั้น อืม
นะ ถึงตอนนี้ผมอาจจะเป็นรถคันเดียวของในตลาดนะตอนนี้ที่มีอยู่แต่ผมก็ขายราคาเดิมเท่านั้นนะ
อ่า
อันนี้ปี2016เราเพื่อนแต่งแบบนี้นะเพื่อนหาไม่ได้อีกแล้วนะเพื่อน ราคานี้นะความอลังการซื้อไม่ได้อีกแล้วนะแค่เพียง 499,000 บาท
โหดสวย
499,000 บาทเพื่อนไม่มีอีกแล้วครับเพื่อนผู้ใดสนใจครับโทรเบอร์โทรโบ
<laughs>
089 911 4064 นี่แจ็คลืมกินลาไปก่อนสวัสดีครับ
9114064